ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ นี่ครับ พามาดูเจ้าขุนเงินครับนี่ เมื่อวานเอาไปส่งลูกค้าครับ นี่เกิดเหตุก่อนส่งลูกค้าครับ นี่ครับ
ความแรงมันแรงเกิน
<laughs> เจ้าขุนเงินครับ นี่ ลาดท่าลงข้างทางครับ นี่ก่อนส่งมอบลูกค้าครับ เสียหายเลยครับนี่ ลูกค้าเขาไม่เอาครับ นี่ครับ
หลับใน
เจ้าของให้วางเครื่อง ZT 155ด้วยครับ ดีครับที่ไม่โดนเครื่องครับ ถ้าโดนเครื่องนี่ปัญหาใหญ่เกิดเลยครับ
ชนต่อ
ดีครับ
เจอต่อ
<laughs> ดีไปโดนด้านข้างเล็กน้อยครับนี่ แต่ว่าคนขับไม่เป็นไรครับ แต่ว่าทางอู่ก็เสียหายเยอะเหมือนกันครับนี่ ส่งมอบลูกค้าไม่ทันครับ เอาไปส่งมอบแล้วเกิดปัญหานี่ครับนี่ ไปส่งมอบก็เอามอไซค์ไปด้วยครับ ว่าจะขี่มอไซค์กลับครับนี่ ดูครับ นี่อู่ช.การช่างครับ วันส่งมอบแล้ว มาเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันครับ ไม่เล็กน้อยแล้วครับ จนลูกค้าเขานี่ครับ นี่ครับ เป็นข้างขวานะครับ ฝั่งพวงมาลัยครับ ฝั่งคนขับครับ ก็ยังดีครับ ไม่โดนเครื่องครับ ถ้าโดนเครื่องนี่โอ้โหเรียบร้อยเลยครับนี่ เครื่อง ZT 155เลยครับ 6-7 หมื่นเลยครับนี่ เครื่องตัวนี้ ก็ดีครับ ที่เขายังเอาไอ้ตัวเครื่องยนต์ครับ ไอ้ตัวลายไฟไปครับ สับเปลี่ยนครับ แต่เขาก็ไม่พอใจเท่าไหร่ละครับ แต่ว่ามันเนาะเขาได้ฤกษ์ได้ยามแล้วครับ นี่ครับ แก้ไขได้ครับแค่นี้แต่ว่า รถมันเป็นอุบัติเหตุแล้วเจ้าของเขาก็ไม่อยากได้ครับนี่ ทางอู่ก็จะแก้ไขอีกทีหนึ่งครับนี่ เป็นเฉพาะข้างหน้าครับ ส่วนข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับ ชนตอแกเฉพาะข้างหน้านะครับ นี่ส่วนข้างหลังก็ปกติครับ นี่ สวยๆเลยครับ นี่ครับข้างหลังก็ปกตินะครับ นี่ ครับอุบัติเหตุใครก็ไม่อยากให้เกิดแล้วครับแต่มันเกิดได้ทุกเมื่อครับนี่ เราระวังเขาไม่ระวังครับนี่ นี่วันส่งมอบแล้วครับ นี่มาเกิดปัญหาครับ นี่ ดีนะครับที่ทางอู่มีรถ สำรองไว้ครับ ก็เลยคุยกับเจ้าของรถก็เลยแลกเอาตัวเครื่องยนต์ครับไอตัวลายไฟครับไป นี่ให้เขาเพิ่มเงินมาอีกเล็กน้อยครับ นี่ไม่อยากให้เสียลูกค้าครับไหนๆเขาก็ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วครับ อุบัติเหตุมองไม่เห็นแล้วครับนี่ ไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วครับแต่ว่ามันเกิดมาแล้วก็ต้องเราก็ต้องรับผิดชอบครับ มันเป็นอุบัติเหตุของทางอู่เองครับ นี่ที่เอารถไปส่งมอบลูกค้าแล้วก็ไปไม่ถึงครับ เกิดอุบัติเหตุก่อนครับนี่ เจ้าขุนเงินครับ เสียดายครับนี่วางเครื่องไดสตาร์ทไดชาร์จเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ สตาร์ทกุญแจพร้อมครับนี่ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วครับเรื่องแบบนี้ แต่ว่ามันเกิดไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ นี่ดีที่ไม่โดนเครื่องครับถ้าโดนเครื่องเนี่ยเสียหายหลายแสนนะครับ ดีมันโดนข้างเดียวครับ นี่ ถ้าใครสนใจครับนี่ เดี๋ยวเราจะแก้ไขให้ครับนี่ หรือว่าคันโน้นครับ นี่เราก็กำลังจะลงสีแล้วครับอีกวันสองวันนี้ครับรองพื้นครับ นี่ ถ้าสนใจคันนี้ครับ เดี๋ยวทางอู่ก็จะแก้ไขให้ครับนี่ เอาแบบ สวยๆเลยครับ แต่ว่ารถก็มีตำหนิแล้วเนาะ บางคนเขาเอาไปใช้ก็เขาก็ไม่อยากได้ครับ ก็แล้วแต่คนครับนี่ เป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับมอไซค์กะว่าจะไปส่งรถและจะขี่มอไซค์กลับครับ ไปไม่ถึงจุดหมายครับ ไม่ไกลครับพนมดงรักครับลูกค้าอยู่พนมดงรักนะครับนี่ เลยว่าจะขี่มอไซค์กลับครับ เอาค่าส่งแค่ไม่กี่บาทเองครับ 400-500 ก็จะเอารถลากไปก็กลัวเปลืองน้ำมันครับ เราขับไปส่ง ก็มาเกิดอุบัติเหตุก่อนครับ นี่เคราะห์ดีที่คนไม่เป็นไรครับ ก็สู้ๆต่อไปครับ ก็ทำยังไงได้ครับอุบัติเหตุเรามองไม่เห็นนะครับ นี่เดินไฟเดินระบบเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ครับคันนี้ครับเหลือลงสีนี่ครับนี่ คันนี้คันซีใหญ่ครับเป็นคันซีวีโก้ครับนี่ รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยครับตอนแรกเครื่องตัวนี้ก็จะวาง ตัวนี้แหละครับ ZT 155นี่ครับนี่เครื่องตัวนี้ ครับ ก็จะเอามาวางตัวนี้นะครับนี่ แต่พอดีเจ้าของ ตัวนี้เขามาเห็นเครื่องเขาอยากได้ครับ เขาก็เลยเอามาวางเครื่องนี้ตอนแรกว่าจะวางเครื่อง140ครับตัวนี้ นี่ แต่พอดีเจ้าของเขาอยากได้ครับก็เลย ตัดสินใจขายให้ครับ นี่
หากล้วยกล้วยอยู่แค่นั้นน่ะ
เลยตัวนี้ก็ จะหาเครื่องใส่ใหม่ครับ นี่ ถ้าใครชอบครับคันนี้ครับ
ก็ยังเหมือนเดิมครับเครื่อง 14แรงเหมือนเดิม
สวยๆเลยครับนี่
วันนี้แหละเครื่องเขาเอามาส่งแล้ว
ไหนตัวเนี้ยครับตา
ครับ RT 14แรงครับ
ไอตัวนี้อ๋อตัวนี้ครับจะวางเครื่อง RT 14แรงนะครับเครื่องบอกเขามาส่งวันนี้แล้วครับนี่ ถ้าสนใจครับติดต่ออู่ช.การช่างเลยครับนี่ ครับมีบริการส่งครับ คิดตามระยะทางนะครับนี่ ครับ คันนี้ครับนี่ใกล้จะเสร็จแล้วลงรองพื้นแล้วก็เก็บสีจริงแค่นั้นครับ พวก ไอ้บอดี้ภายนอกเก็บหมดแล้วครับนี่ อันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ ดูข้างหน้าครับเดี๋ยวพาดูข้างหน้านะครับ
โอ้
นี่
เราก็
ครับ สนใจโทรด่วนเลยครับนี่อู่ช.การช่างครับ นี่ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ